สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากเจอด้วยตัวเอง เรื่องที่เกิดขึ้นจริง กับเพื่อนสนิทของผม ที่เคยทำให้เขาไม่กล้าอยู่คนเดียวไปนานหลายเดือน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง ย่านชานเมือง ซึ่งดูเผินๆก็เป็นหอธรรมดา แต่ใครจะคิดว่ามันจะซ่อนความลับที่น่าขนลุกเอาไว้ เพื่อนของผมชื่อเก่ง ตอนนั้นเขาย้ายไปเช่าห้องใหม่ชั้นสี่เพราะใกล้ที่ทำงาน ราคาถูก และเจ้าของหอบอกว่าห้องนี้ว่างมานานแล้ว แต่ไม่ได้เล่าว่าทำไมถึงว่างนาน เก่งไม่คิดอะไร รีบย้ายเข้าไปทันที เพราะห้องกว้างและดูใหม่เอี่ยม คืนแรก ทุกอย่างดูปกติ แต่พอเลยเที่ยงคืน เขาได้ยินเสียงเหมือนใคร ลากของหนักๆอยู่ข้างๆห้อง ครืด ครืด ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีคนเช่า พอออกไปดูทางเดิน กลับว่างเปล่า คืนต่อมา เก่งเริ่มฝันประหลาด เขาฝันว่าในห้องน้ำมีผู้หญิงผมยาวยืนหันหลังอยู่ พอตื่นมาก็คิดว่าเป็นแค่ฝันร้าย แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ พื้นห้องน้ำตอนเช้า มีรอยเปียกเหมือนมีคนเพิ่งเดินออกมา ทั้งที่เขาไม่ได้อาบน้ำ หลังจากนั้น ทุกคืนเสียงลากของหนักก็ยังดัง ครืด ครืด และบางทีก็มีเสียงเคาะกำแพงเบาๆ เหมือนมีใครอยู่ข้างใน คืนที่น่ากลัวที่สุดคือคืนวันศุกร์ เก่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง ไฟห้องกระพริบดับดับติดติดๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ดับไปทั้งห้อง เขารีบใช้ไฟจากมือถือส่องดู สิ่งที่เห็นคือ ผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวซีดๆยืนก้มหน้าอยู่ตรงมุมห้อง เขาตกใจจนตัวแข็ง ขยับไม่ได้ อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มขยับช้าๆ เดินลากเท้าเข้ามาหา กึก กึก พร้อมเสียงครืดเหมือนมีโซ่ถูกลากตามพื้น เก่งหลับตาปี๋ แล้วท่องบทสวดที่แม่เคยสอน จนเผลอหลับไป ตื่นมาเช้า ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่เขาตัดสินใจรีบเก็บของย้ายออกทันที ภายหลังเขาได้ยินจากแม่บ้านว่า ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงฆ่าตัวตายในห้องน้ำ เธอผูกคอตาย เพราะถูกคนรักทิ้ง และตั้งแต่นั้นมา ห้องนี้ไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินหนึ่งเดือนเลย นี่แหละครับ คือเรื่องจริงที่เพื่อนผมเจอมาเองกับตัว บางครั้ง สิ่งที่เราไม่เห็น อาจไม่ได้แปลว่าไม่มี เพียงแต่ว่า เขาอาจยังยืนอยู่ในเงามืด มองมาที่เราก็เป็นได้